เจ้าคุณพี่ ได้ตรวจดวงชะตาเมืองแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
ตรวจแล้ว แล้วคุณจอมล่ะ
สมเด็จพระพันวษา ทรงตรวจพระราชทานแล้วเจ้าค่ะ
กว่าจะถึงเวลานั้น มันก็อีกนานไม่ใช่เหรอ
แต่อีฉัน อีฉันทำใจไม่ได้เจ้าค่ะ ทำใจไม่ได้จริงๆ
คุณเจ้าขาพวกผู้หญิงข้างล่างพากันร้องห่มร้องไห้กันยกใหญ่ เหมือนใครจะตายเลยเจ้าค่ะ
ร้องไห้ทำไมกัน ลูกจันทร์
เขากลัวผัวเขาตายในสงครามเจ้าค่ะ ลูกจันก็กลัวพ่อชอบของลูกจันตายในสงครามเหมือนกัน
ไม่มีใครตายหรอก ลูกจันทร์
ทำไมจะไม่มีด่าเจ้าคะ มีสงครามก็ต้องมีคนตาย
ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ชาวกรุงศรีทุกคนจะต้องรอดปลอดภัย เชื่อฉันเถอะ ลูกจันทร์
ลูกจันเชื่อคุณเจ้าขาเจ้าค่ะ
เจ้าคุณพี่ขา นี่น้องเนี่ยให้พวกบ่าวไพร่เนี่ยมันขนสมบัติลงหีบ ฝังดินหลังเรือนตั้งหลายสิบหีบละ โอ๊ยยังเหลือตั้งเพลอเกวียน เอ๊ะหรือว่าเราเนี่ยจะหอบสมบัติบางส่วนลงเรือไปฝากบ้านคุณยายที่ราชพฤกษ์ดีไหมเจ้าคุณพี่ อุ้ยตาย ไม่ได้สิ เกิดฝีพายมันพายเรือล่มลงกลางแม่น้ำสมบัติก็สูญหมด สูญหมดนะคะเจ้าคุณพี่ขา พี่มาน